สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาพบกับชิวกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาเปิดการ์ด Magic the Gathering Core Set กันอีกครั้งนะครับ เป็นซองสุดท้ายแล้วนะครับ
Core Set Edition 8 Edition นะ
ครับ
โอเคมาส่งมาเลยมา โอเคเดี๋ยวป๊าเปิดให้ฟัง
วันนี้ขอให้ได้การ์ดดีๆนะครับนะโม
<laughs> ทำไมไม่ท่องก่อนเปิดอะฮะ แบบว่าพอไปถึงซองปุ๊บเราค่อยท่องอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เป็นไรเดี๋ยว ท่องไว้ก่อนเลยไง
อ๋อโอเคโอเคโอเค อ่ะมา โอเค
โอเคครับมัน
ขอให้ได้การ์ด rare ให้ได้การ์ดดี
ที่จำได้มันไม่มีการ์ด art นะครับ
ๆอ่า รุ่น8มันยังไม่มีการ์ด art อะแต่ว่าจะเริ่มมีฟอยล์แล้วเริ่มมีฟอยล์มาตั้งแต่รุ่น7
ช็อก
อืมโอเคโอเค
อันซัมมอน
อืม โอเคโอเค
แมมมอสหรือเปล่า
อืมเออน่าจะใช่น่าจะใช่อ่าต่อเลย
ใบนี้บอกไม่ถูก
อะไรอ่ะเออไม่รู้เหมือนกันอ่ะ
เป็นหมาจิ้งจอกผสมเหยี่ยวเลย
อืมโอเคโอเคโอเค ขอให้ได้การ์ดฟอยล์ดีๆด้วยเถิดสาธุ
อันนี้ไม่การันตีฟอยล์หรือการันตี
ไม่การันตีอยู่แล้วอันนี้อืมได้ฟอยล์คือดวงดีมากอืม แล้วถ้าอยากจะดวงดีสุดๆก็เป็นฟอยล์ rare
นั่นมัน Sum of Fear
อืมโอเคมาต่อเลย ตัวอะไรอ่ะอืมโอเค Giant Badger
Storm Crow
อืม Storm Crow นะอืมจานกา มีกาพายุนะ
ต่อมาลาวาเอ็กซ์
ลาวาแอค อืมโอเคโอเคโอเคเอาต่อเลย
มังกรที่ ไม่เหมือนมังกรเท่าไหร่
โอ้โหมังกรที่ไม่เหมือนมังกรเท่าไหร่นะ
มันเหมือนงูมากกว่า
อืมโอเคโอเค
นั่งคุยกับปีศาจอยู่เลยครับคนนี้
อืมนั่นคุยกับปีศาจเหรอ
ครับ
อ่าโอเคอ่ะต่อเลย
เวทน้ำ
อืม โอเค อ่ะต่อเลย
แล้วก็สแวมครับ
สแวมเหรอ อืมโอเคโอเคโอเค
ต้นไม้แห่งลูกตา
อืมต้นไม้แห่งลูกตาด้วย โอ้โห
เอือ โอ้อุตส่าห์แบบนะโมแล้วนะครับ
เออนะโม
สรุปเกลือนะฮะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะก็
ไม่เป็นไรครับ
เจ๊งกันไป
เดี๋ยวค่อยเอาใหม่
เดี๋ยวค่อยเอาใหม่นะ
สำหรับวันนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับใครถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ
ครับ